เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Pokemon
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencari.
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเจ้า mod โปเกมอนนะครับมีการเพิ่มโปเกมอนมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับผม ส่วนหน้าตามจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปหาดูกันดีกว่า แล้วก็จะมีการเอาตัวสีฟ้านะครับออกไปด้วย อาจจะเป็นเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกันแล้วก็มันติดบั๊กมั้งรู้สึกว่าเวลามันกดชิปวิ่งนะครับมันจะวิ่งไม่ได้ครับตัวนั้น สงสัยเขาก็เลยเอาออกไปนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เรามีโปเกบอลทั้งหมด 3 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะออกตามหาแล้วโปเกมอนกันเลยดีกว่า ผมก็จะใช้เป็นตัวสีชมพูตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับนิโดคิงครับเรียกสั้นๆว่านิคิงไปเลย เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับ จะได้ดูว่ามีตัวแปลกๆบ้างหรือเปล่า ด้านหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นเต่าธรรมดาไม่มีอะไร ไปกันเรื่อยๆครับเดินช้าๆมีเสือว่ายน้ำอยู่ด้วยนี่เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมลงไปเล่นในน้ำวะเนี่ยเข้ามาเข้ามาโจมตีไม่โดนว่ะไฟเหลือเกินนี่ขวิดไปทีแรกไม่ตายทีที่สองเรียบร้อยครับโอเค เฮ้ยมันกำลังกัดไอ้ปูอยู่นี่หว่าเดี๋ยวไอ้ปูโดนดีโลไล่กัดนี่ครับ จริงๆมันก็โหดอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้ปูตัวนี้ทำไปทำมานี่สู้ดีโลไม่ได้ครับ มันยิงใหญ่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวดูเหมือนว่าไอ้ปูตัวนี้จะยิงใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ไอ้สองตัวด้านหลังนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวขโมยของนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว ตัวดีๆมาเพียบเลยตรงนี้เดี๋ยวฆ่าก่อนครับอันตรายอันตรายเฮ้ยมันขโมยลูกโปเกบอลไป <laughs> เดี๋ยวเอามากูจะมาจับโปเกมอนเอามานี่เอามานี่เอาคืนมาเอาคืนมานี่เรียบร้อยโอ้ขโมยอะไรไม่ขโมยขโมยโปเกบอล แล้วงี้เราจับโปเกมอนลำบากเลยเดี๋ยวเมื่อกี้มันขโมยไปสองอย่าง มีตัวหนึ่งขโมยหนังไปอยู่ไหนเอาหนังคืนมา ตัวนี้โอเค ได้ของขึ้นมาแล้วนะครับ โคตรเร็วมากๆนี่ตายอยู่นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะไม่ได้ของไปครับผม แสบใช้ย่อยเลย แล้วปูไปไหนแล้วเนี่ย ปูอยู่ไหนเอ่ย ปูหายไปเลยครับ ลงน้ำหรือเปล่า อุตส่าห์เจอปูเนี่ยอู้เนสซี่ ทำไมมาอยู่น้ำตื้นจังเลยวันนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมขอจับเนสซี่ไว้ตัวหนึ่งดีกว่านะครับ นานๆจะขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาง่ายๆเนี่ยเตรียมโปเกบอลให้พร้อมครับผม ลงไปล่อก่อน มานี่มานี่มานี่มาทางนี้ เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ยมาไวว่ะมาไวมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนอุ้ยเกือบถึงเกือบถึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคโยนไปเรียบร้อยครับเดซี่ได้แล้วครับผม ไล่นกตัวนี้สงสัยโดนตัวของเราฆ่าแน่นอนอย่าพึ่งกระเบนอย่าพึ่งกระเบนโหด จัดการกระเบนนี่ก่อนโอ้โหวุ่นวายจริง เก็บโปเกบอลก่อนโปเกบอลอย่าเพิ่งไปอุ้ยกระเบนตีแรงเก็บมาเก็บมาทำไมเก็บยากจังวะเนี่ยเก็บมาดิเก็บมาดิ เก็บไม่ได้ครับผมงานงอกงานงอกโอ้โหโอ้โห เฮ้ยอะไรโอ้โหแหกมาเลยนี่หว่า แล้วโปเกบอลเราได้ยังวะยังไม่ได้เลย จะตายก่อนด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมกระเบนมันตีแรงอย่างนี้วะเนี่ย ตีแป๊บเดียวอาการบางตาเลยครับ ต้องเจอนิคุงหน่อยนี่ควิดไปมาดิเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนโจมตีไปโจมตีไป เอาให้หมดเอาให้หมด ยังไงผมก็ต้องได้เนสซี่ครับ ดูเหมือนว่าไอ้โปเกบอลนี่มันจะไหลไปแบบไม่หยุดเลยนะครับควิดไปเรียบร้อยครับเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม น่าจะเคลียร์ครับผมโอ้โหลอยขึ้นไปไวมาก stop stop หยุดดิหยุดดิ เก็บยากจริงวะเนี่ย อะไรวะวันนี้ โอเคมันหยุดเลยครับแต่ผมเก็บไม่ได้ครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าติดปัญหาอะไรครับไม่สามารถเก็บโปเกบอลนี้ได้อู้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้หายใจไม่ออกครับผมพักก่อน ผมต้องได้ผมต้องได้ ขอลองอีกรอบหนึ่ง ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตายฟรีอีก เก็บมาเก็บมาโอเคได้ครับผม อู้กว่าจะได้ คือมันไม่ขึ้นรูปตัว E ด้วยไงต้องสุ่มอย่างเดียวครับ แล้วก็ตอนนี้ชุดเกราะเราพังนะครับต้องทำการซ่อมชุดเกราะก่อนไม่งั้นเราจะตายฟรีนะครับ repair มา repair มา ซ่อมไม่ยากเท่าไหร่ครับเป็นชุดเกราะกากๆนี่แหละใส่ไม้หมดนะครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปตามจับปูกันต่อเลยครับผม ถ้าเกิดว่าเจอตัวหนึ่งมันก็น่าจะมีอีกหนึ่งตัวนะ ไม่น่าจะหายากเท่าไหร่หรอก เดินไปเรื่อยๆครับนี่ไงเจออีกหนึ่งตัวแล้วครับกำลังตีกับสามเขาอยู่ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเจอกับสามเขานี่มันจะสู้นะครับ ไม่เหมือนกับมันเจอไก่ตัวเมื่อกี้ว่ะไอดีโลมันไม่สู้โอเคเดี๋ยวลงไปจับมันกันเลยครับ เตรียมโปเกบอลพร้อมอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงกำลังแทะเนื้อสามขาวอยู่นะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดินหน้ามาเดินหน้ามา จัดไปครับเรียบร้อยครับผม ได้ปูมาแล้ว เก็บมาเก็บมาโอเค เก็บโปเกบอลมาได้แล้ว นี่คุงนี่ลุยแหลกค่าเรียบ ไปลุยกันต่อครับผม ตอนนี้เรายังเหลือโปเกบอลนะครับอีกหนึ่งลูก น่าจะยังได้อีกหนึ่งตัวต้องหาตัวที่แบบแจ่มๆนิดนึง ขออีกสักตัวหนึ่ง หรือว่าไอ้ตัวนี้เราจะเอาเป็นนกดีวะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีนกใช้นะครับผม เอาเป็นนกอะไรดีอะ จริงๆแล้วนกปากแหลมนี่ก็แจ่มนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะ craft เป็นกล้องส่องทางไกลไปด้วยดีกว่า spy card นี่ครับยังไม่มีเลย ตอนนี้เราขาดคริสตัล2อันเดี๋ยวตีข้างล่างนี้เลยครับมีอยู่ ตีมาชุดหนึ่งพอแล้วโอเค แล้วก็ผลิตเป็น spy card มาเลยนะครับ ช่วงนี้ที่แบบลงน้อยก็เพราะว่าภาคใต้นี่ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นอนไม่ค่อยจะหลับ คือเวลาผมไม่ได้ทำคลิป ARK แล้วมันมีอาการแบบกระสับกระส่ายนะครับผมอยากจะเล่นเกมตลอดเวลานั่นเองกลัวทุกๆคนเนี่ยไม่มีอะไรดูไงนอนไป2ชั่วโมงนอนตี 2ตื่นตี 4แล้วก็ยาวมานี่นะครับทำคลิปต่อเนื่องเลย ตัวดีๆรู้สึกว่าจะไม่มีเลย มีแต่พวกแบบอโลซอรัสนี่หว่าเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนฆ่าไปครับฆ่าไปเลยเข้ามาเข้ามาโจมตีไปได้อยู่ชิวๆ เดินเข้ามาเดินเข้ามาโจมตีโจมตีตายหนึ่งตายสองโอเค ตัวที่สามหนีหัวหดเลยครับมานี่มานี่มานี่ทำเป็นไปกัดพาราซอเดี๋ยวก่อนมาเจอกับพี่อุ้ยทำไมมันกัดกระเด็นไกลอย่างวะเนี่ยตัวนี้ ไม่ได้โจมตีมาเลยครับโจมตีโจมตีโจมตีมันต้องจังหวะนี้ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยกัดแรงว่ะ ตัวนี้กัดแรงใช้ได้ครับเลเวล44ขึ้นบนต่อเลยนี่ไงเราเจอนกแล้วครับผม ผมว่าเราเอาเป็นอาเจนดีกว่านะครับ เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ดูเลเวลก่อนดิ เลเวล24ไม่เอาดีกว่า เอาเลเวลสัก 40-50 นะครับกำลังดี เลเวล24นี่มันน้อยเกินไป นี่เจอเสือครับเสือไล่กัดตัวอะไรเนี่ยฆ่าเสือก่อนฆ่าเสือก่อน เผื่อจะได้เพชร มีคนบอกผมว่าเพชรมันจะได้จากพวกอะไรเจกโนโซลัสนะครับแต่ว่าผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ยว่าเซิร์ฟนี้มันเกิดตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวต้องเลือกนกด้านหน้ามาสักตัวหนึ่ง เอาเลเวลเยอะๆเมื่อกี้มี36 1ตัวนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวอะไรเนี่ย raptor อย่าพึ่งดิ วุ่นวายจริง ด้านนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ขอเลเวลเยอะๆหน่อย เดี๋ยวกดผิดเฮ้ยเมื่อกี้ผมหยิบหนังสติ๊กออกมาได้นี่หว่าแสดงว่าตัวนี้สามารถโจมตีนะครับบนหลังได้ด้วย นกเลเวล36นะครับ1ตัวอีกตัวหนึ่ง28แสดงว่า36นี่มากสุดแล้วมั้ง โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเอาเป็น36เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ เตรียมโปเกบอลให้พร้อม เข้าด้านหลังเลยครับ จังหวะนี้เลยครับผมจัดไป เรียบร้อยเสร็จเราเก็บมาโอเค ถ้าเกิดว่าเราใช้บนบกนี่จะง่ายหน่อยถ้าเกิดว่าอยู่ในน้ำเก็บยากจริงครับยากสุดๆโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านกันเลยครับ ไม่น่าจะมีตัวอะไรดีๆแล้วแหละโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วครับทีนี้ก็มาดูผลงานของเรากันดีกว่านะครับว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างครับผม เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับ ตัวแรกนี่จะเป็นปูมั้งเดี๋ยวโยนลงไปเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูชื่อ จัดไปเลยครับโอ้เป็นเนสซี่ <laughs> แล้วปลามาอยู่ด้านบนนี่ซวยเลยครับจะลงไปในน้ำไงวะเนี่ย เดี๋ยวคือตอนนี้เป็นปัญหาเลยครับ ผมจะต้องทำการเก็บมันก่อนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวทีนี้เราจะต้องแก้ไขโดยการแบบเรียนรู้ engram นะครับโปเกบอลสีเขียวมาก่อนนะครับผมอันนี้จะใช้กับพวกไดโนเสาร์นะครับที่เรา tame แล้วส่วนสีแดงนี่ก็ใช้กับตัวอะไรก็ได้ครับเป็นการเก็บไว้อย่างเดียวไม่ได้ tame นะครับผม สีเขียวนี่จะ craft ง่ายหน่อย โอเค craft มา1ลูกนะครับ เพื่อเอามาย้ายเนสซี่ตัวนี้ ไม่น่าพลาดเลยจริงๆ เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึง เก็บมาเรียบร้อยครับโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะปานไปไกลๆเลยนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับโยนไปนู่นเลย โยนไปไกลมากครับเป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ยตุ้มเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหลอยอยู่กลางน้ำเนี่ย เดี๋ยวเคลื่อนไหวได้หรือเปล่ามาดูกันครับยังคงลอยอยู่นะครับผม ดำลงมาดำลงมา อ๋อโอเครอบนี้ได้อยู่นะครับ เฮ้ยตัวอะไรกัดพี่ตัวอะไรกัดพี่จัดการปิรันย่าเดี๋ยวด้านหลังด้านหลังมาดิมาดิเรียบร้อย ลุยเองก็ลุยได้อยู่ ไม่ใช่กากอะไร โอเคตอนนี้เนสซี่เราเรียบร้อยปลอดภัยนะครับไม่น่าจะมีใครฆ่ามันได้ครับบริเวณนี้ เป็นสัตว์ที่แบบค่อนข้างจะดุร้ายมากๆนะครับในทะเลทีนี้ตัวต่อไปกันเลยครับตัวต่อไปก็จะเป็นนกนะครับผม เดี๋ยวเราจะเรียกนกมาก่อนแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นปูนะครับ เดี๋ยวปูผมจะไปปาใส่โดโด้เลยครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่นี่ไงนกของเราครับโอเค เลเวลอยู่ที่54นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยว craft ที่ขี่เลยดีกว่าตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเรียนรู้ engram มาหรือยังนะครับ พิมพ์คำว่า argen ไปเลยครับผม เดี๋ยวพิมพ์ผิด argen โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการ craft นะประกอบไปด้วยไฟเบอร์นะครับ185นะครับหนัง350ชิตินหรือว่าเคราตินนะครับ150ใช้อะไรก็ได้ครับผมซึ่งก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่มั้ง เดี๋ยวลองดูนะครับวัตถุดิบในนี้ดูก่อนถ้าจะขาดก็จะเป็นไฟเบอร์อย่างเดียวโอเคหนังมีนะครับ แล้วก็ชิตินมีพร้อมขาดแต่ไฟเบอร์ เดี๋ยวผมเดินเก็บไฟเบอร์ก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนกไม่ต้องตามพี่มา หลังจากที่เราปามันออกมานะครับเลเวลกลายเป็น54ครับตัวนี้ เก็บไฟเบอร์มาสัก100ก็ได้ ไฟเบอร์ตรงนี้มีไหม ไล่เก็บไปเรื่อยๆเลยครับผม เก็บมาเก็บมา แล้วก็ตอนนี้ลูกโปเกบอลของผมนี่หมดแล้วนะครับ คือเหล็กในเซิร์ฟนี้มันค่อนข้างจะแบบยากนิดนึงกว่าจะได้เฮ้ยไอเคไอเคไอเคอ๋อติด bug อยู่ตกใจหมด ได้อยู่ครับชิวๆครับผมอุ้ยดูอ้าปากดิเมื่อกี้ออกมาไม่ได้ดิโอ้โหทำเป็นเก่ง <laughs> ติดเลยครับติดเลยติดแงกเลย อยากกัดก็ออกมา ถ้ากัดไม่ได้ก็อย่าเก่งเก็บไฟเบอร์มาก่อน สบายสบาย โอเคเรียบร้อยครับน่าจะพออยู่ทีนี้ก็เดี๋ยวผลิตที่ขี่มาเลยนะครับ เอามาหนึ่งอันครับผม ปัญหาตอนนี้คือไฟเบอร์นี่แหละน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะต้องทำการ craft smithy มาก่อนนะครับแล้วก็ ผลิตเป็นเคียวมา ไปดูก่อนว่าเหล็กได้มาเท่าไหร่แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเตาหลอมนี่จะมีปัญหาในการหลอมเหล็กอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คือมันจะมีการ bug นะครับต้องเอาเหล็กออกอยู่เรื่อยๆไงไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผม โอเคได้เหล็กมาประมาณ100แล้วก็ทีนี้นะครับผมจะผลิตเป็น smithy มาก่อนนะครับ craft smithy มาสักอันหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอามาวางไว้ใกล้ๆกันเลยครับ จะได้ใช้ง่ายๆหน่อย เอาเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่เหล็กเข้าไปเลยนะครับ คริสตัลมีไม้มีหนังครับใส่ไว้หมดเลย แล้วก็มีชิติน แล้วก็ metal ingot นะครับใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ทีนี้มาดูในส่วนของ melee weapon นะครับต้องการเป็นหอกหนึ่งอันครับผม แล้วก็ลำดับต่อไปจะเป็นเคียวนะครับเคียวนี่เรียกว่า sickle โอเค แล้วก็กดออกมาก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปใหม่ ทีนี้ก็ craft เคียวมาเลยรอบนี้จะได้แบบเก็บไฟเบอร์ง่ายๆหน่อย ไม่งั้นเก็บยากเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้ตัวละครเรานี่จะหิวเหลือเกินนะครับ ใส่เป็นไม้เข้าไป แล้วก็เนื้อนะครับผม เนื้อเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้โอเค เอาเป็นเนื้อธรรมดาก็พอแล้วแล้วก็ไอเนื้อไมค์คราฟนี่ย่างได้หรือเปล่าเนี่ยเสียดายว่าย่างไม่ได้นะครับ ถ้าย่างได้นี่น่าจะมันน่าดู ของกินตอนนี้เดี๋ยวกินเป็นเบอร์รี่ไปก่อนแล้วกัน ชั่วคราวนะครับประทังชีวิตไปก่อน โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปหาตัวที่จะมาสู้กับปูเรานะครับ ไอ้เคตัวนั้นปูเราจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เคตัวที่ติดบั๊กนะครับผม ไม่น่าจะได้มั้ง เดี๋ยวเอาตัวอื่นก็แล้วกันเพื่อความชัวร์ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายฟรีซะอีก นี่ไงเจอแล้วครับคู่ต่อสู้ที่แบบคู่ควรที่สุดครับผมโดโด้นี่แหละโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เตรียมโปเกบอลให้พร้อมนะครับ โอเคลงไปเลยพี่ปู จัดการมันเดี๋ยวต้องสั่งลุยด้วยนี่หว่า รอแป๊บรอแป๊บ เข้าชาร์จเลยจัดการตีไปนี่โดโด้กระเด็นเลยครับทีที่2กระเด็นไป กี่ทีจะตายวะเนี่ย โจมตีโจมตีโจมตี ยังไม่ตายแต่มีเลือดออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวตายแน่นอนเจ๋งมากนี่เรียบร้อยครับโดโด้เลเวล44นะครับพี่ปูฆ่าแบบสบายๆเลย เฮ้ยแล้วก็รู้สึกว่าจะหยิบมาได้ด้วยนี่หว่าโอเค เอามาเกาะหลังไว้นะครับผม <laughs> มันดูแบบแปลกๆไงไม่รู้เนี่ย เหมือนเนื้อตัวมันนี่จะมาอยู่ในตัวผมนะครับแต่ก็ดีอยู่เวลาโยนนี่ยังกะโยนบาสเลย ทีนี้ก็เดี๋ยวเพิ่ม damage นะครับกับเลือดไปเลย ป้องกันมันตายครับผม อัด damage น้ำหนักไปเลยครับ แล้วก็ speed ด้วย speed ตอนนี้อยู่ที่267นะครับ damage อยู่ที่620เดี๋ยวลองเท่านี้ดูก่อน น่าจะไหวอยู่ รอบนี้เอาตัวอะไรดี ตัวโหดมีไหม ไม่มีตัวโหดเลยครับข้างล่างนี้ดีโลสู้ดีโลได้หรือเปล่าเนี่ยลองดูดิไปจัดการไป คาดีโลเลย ลุยลุยลุย จัดการหลบก่อนไม่โดน จัดการมันจัดการมันข้างหลังมาอีกตัวนึงเนี่ยโจมตีไปอีกทีเดียวตายแล้ว เร็ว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  จัดการจัดการอีกทีเดียวโอ้โหดีโลมาเพียบ ดีโลนี่จะเข้ามากัดผมอย่างเดียวเลยครับ ฆ่ามันฆ่ามัน3 รุม 1ครับผม พี่ปูเราไหวหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้ อย่ามาเล่นนอกกรอบพี่คือกรรมการออกไปออกไป พี่ปูตีไม่ตายครับ3 รุม 1โอ้โดนกัดกระเด็นเลย โจมตีโจมตีสู้เขาสู้เขา ตัวด้านขวาตัวนี้รู้สึกว่าจะมีเลือดออกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมต้องช่วยเลยครับงานนี้ อู้พี่ปูตายเลยบังอาจมากไอ้3ตัวนี้ ไม่น่าเชื่อพี่ปูโหดนี่ยังไม่รอดครับผม เฮ้ยแล้วก็มีบอลลูกสีเหลืองอยู่ด้วยนี่หว่าเดี๋ยว ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นดีโลนะครับเก็บมาก่อนดิ วันก่อนที่ผมปาผิดนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นไงไปดูย้อนคลิปมันคือดีโลนี่ไงเจอดีโลจริงด้วย เลเวล116เลยอ่ะดีโลตัวนี้ โอเคเรียกออกมาก่อนนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้ มันขึ้นว่า116แล้วก็พอเรียกออกมากลายเป็น174นะครับ ค่าพลังนี่ถือว่าโหดเลยเนี่ย อัพเลือดไปขึ้นเยอะเลยครับกลายเป็น 1772 ทีนี้ก็ เดี๋ยวใส่เนื้อไปด้วยดีกว่า เนื้อมีอยู่100กว่านะครับใส่ไปครึ่งหนึ่ง โอเค แล้วก็อัด damage ไปขั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ลองตีกับสามเขาดู น่าเสียดายโปเกมอนเราตายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปจับใหม่ครับผม ผมจะต้องทำการผลิตเป็นโปเกบอลสีเหลืองมาก่อนตอนนี้รู้สึกว่าขาดไฟเบอร์อย่างเดียวครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเกี่ยวไฟเบอร์มา เกี่ยวมาเกี่ยวมา ตรงนี้ไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย จัดการสามเขาจัดการสามเขาสู้มันสู้มัน เลือดออกนะครับเกือบจะตายแล้วครับผม โจมตีโจมตี รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบเวลาโดนตีแล้วก็กระเด็นครับดูดีมันรีเลือดไวมากครับตอนนี้ไดโนเสาร์ ตัวที่ไม่ใช่ของเรานี่รีเลือดแบบติดจรวดเลยพอโจมตีไปปุ๊บก็รีเลือดเต็มเลยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่ไหวครับดิโล ตัวไหนที่ตีแล้วกระเด็นนี่คือเราไม่ไหวเลย ตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,800 กว่าๆนะครับ แล้วก็มี Pikachu มาด้วยตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่จับแล้วนะครับผมเอาตัวเดียวพอ น่าจะเป็นตัวเดียวกับที่เราเจอ part ก่อนละมั้ง แล้วก็ตอนนี้ผมต้องหาเป็นจุดที่แบบเราสามารถเก็บไฟเบอร์ได้ก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับผม วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป เดี๋ยวจะได้ไปหาพี่ปูใหม่เสียดาย รอบนี้จริงๆก็อยากจะได้เลเวลเยอะๆหน่อยนะครับ เลเวลน้อยไปก็สู้ลำบากไง โอเคเกี่ยวไฟเบอร์มา เกี่ยวไม้หมดเลยครับ มีแค่2กองอย่างเนี้ย ทางนั้นนู้นอโลซอรัสเฮ้ยไม่ใช่อโลซอรัสนี่หว่าเหมือนจะเป็นเมกาโลซอรัสครับตัวนั้น ใช่หรือเปล่าเนี่ย ต้องลองส่งกล้องดูก่อนนะครับ ไม่ใช่คืออโลซอรัสโอเค เพราะว่าปกติแล้วเมกาโลซอรัสมันจะอยู่ในถ้ำไง ไม่น่าจะออกมาด้านนอกได้ โอเคครับทีนี้ก็ผลิตเป็นโปเกบอลมาเลยครับผม เฮ้ยได้2ลูกเลยดีกว่า เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอามาเลยเอามาเลย โอเคครับตอนนี้เราได้โปเกบอลมาทั้งหมด2ลูกแล้วครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทางด้านเดิมครับเพื่อไปตามจับโปเกมอนมาอีกครับผมก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้เป็นนกไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักไปด้วยดีกว่านะครับผม อัดน้ำหนักแล้วก็ speed รัวๆไปเลย เอา speed ไปที่265นะครับ ผมต้องการให้มันแบบไวๆหน่อย ไม่อยากจะเสียเวลา ไปหากันเรื่อยๆเอาละครับตอนนี้ผมก็เดินทางนะครับมาถึงเกาะเกาะใหญ่เกาะนึงนะครับ มันจะอยู่ห่างไกลจากบ้านเรานี่พอสมควรเลยครับผม มาดูกันว่าตรงนี้จะมีตัวแปลกๆบ้างไหมทีแรกจะตายเลยครับต้องซ้ำครับผมช่วยกันช่วยกันซ้ำไปซ้ำไป โอ้โหเนื้อเยอะมากตัวนี้ ไปต่อเลย เป้าหมายของเรานี่คือโปเกมอนเท่านั้นนะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้ขอเป็นโปเกมอนครับผม ถ้าเป็นตัวเฮ้ยเดี๋ยวเราเจออีวาครับอีวากำลังโดนแบบ raptor กับเสือนะครับลุมกินอยู่เลยเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน เอาไงดีเนี่ยมีอาการชักกระตุกเหมือนกับคล้ายๆว่าโจมตีไม่ได้นะครับ ผมต้องช่วยก่อนแล้ว คีบออกมาทีละตัวดีกว่าคีบมาหนึ่งตัว คีบมาฆ่านะครับทีละตัว เดี๋ยว damage ไม่ได้ครับ เพิ่ม damage ไปอีก มาเจออีวาพอดีเลย โจมตีต่อไปโจมตีต่อไป อีวาตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล8เองเหรอ ผมว่าเลเวลมันน้อยไปนะครับ ถ้าเอามาได้นี่ก็มีลุ้นว่ามันจะไม่โหดนะครับผมอุ้ยก็บนนี้มีหนึ่งตัวนี่ ไม่ได้มีแค่ด้านล่างตัวเดียวนะครับด้านบนมีอีกหนึ่งตัวเลเวล12โอเค เอาไอ้ตัวด้านบนนี่แหละง่ายดี เดี๋ยวรอแป๊บเตรียมโปเกบอลพร้อมก่อน โปเกบอลโปเกบอล มี2ลูกห้ามพลาด โอเคพร้อม เดินหน้าเข้ามาเดินหน้าเข้ามา ต้องจังหวะนี้จังหวะนี้แหละเรียบร้อยครับเป็นของเราแล้วโอเค เก็บมาเลยเก็บมาเลย ตอนนี้เราก็ได้อีกวางมาแล้วนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวกลับไปที่บ้านกันเลยดีกว่านะครับผม กลับไปที่บ้านแล้วก็ craft dummy มาทดสอบนะครับ damage ว่ามันจะรุนแรงหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับไปก็ผมจะหาเป็นจุดที่มีไฟเบอร์นะครับ ที่บ้านเราไฟเบอร์น้อยมาก แล้วก็เจอใจแกนด้วยนี่เฮ้ยโอเคใจแกนมันเกิดตรงนี้เหรอ น่าสนครับตัวนี้ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราฆ่ามันได้นะครับเราจะได้เป็นเพชรด้วย แต่ผมดูแล้วอีวากไม่น่าจะฆ่ามันได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาอีวากนี่เก็บเลเวลตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะผลิตนะครับเป็นลูกสีเขียวในการแบบขนย้ายกลับไปที่บ้านนั่นเอง โอเค วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ทางนั้นก็จอดนกไว้ตรงนี้เลย ลำดับแรกคือหาไฟเบอร์ก่อนไฟเบอร์มีไหม ไฟเบอร์นี่ก็หายากจริงๆเลยโอเคเจอบ้างแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวมาก่อน มีน้อยเหลือเกิน แล้วก็ด้านนี้มีอีก 2-3 กอง ไอ้เคก็มีเนี่ย เกี่ยวมาเกี่ยวมาเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรอุ้ยว่าแล้วว่าแล้วเรียบร้อยครับ คาโปซูคัสครับมีเยอะเต็มไปหมดเลย คือในเซิร์ฟนี้จุดไหนมีน้ำนี่เจอมันได้แน่นอน ไฟเบอร์ไฟเบอร์ ไฟเบอร์หมดแล้วนี่หว่า โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรียกอีวาร์กมาเลยดีกว่านะครับ ครับ dummy ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันเรียนรู้ engram มาก่อนเลย โอเคทีนี้ก็เมนูครับ ขาดเป็นไม้แล้วก็ thatch โอเค เก็บไม้มาก่อน เรียบร้อยครับ ต่อด้วย thatch เลย thatch ใช้ทั้งหมด500นะครับ ตีมา โอเคน่าจะครบแล้วครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยว craft dummy แล้วก็วางไว้ริมชายฝั่งนี้ครับ จะได้ง่ายๆหน่อย โอเค craft เสร็จแล้ว แล้วก็วางไว้อย่างนี้เลย ทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเราจะเรียกอีวาร์กมาเลยนะครับ ชื่อแบบไม่เท่เลยชื่ออีวาร์ก <laughs> ผมว่าเรียก Onix ยังเพราะกว่าอีกเรียบร้อยครับมาแล้วครับอีวาร์กเรา ทดสอบพลังโจมตีก่อนเลยดีกว่า การคลิกซ้ายนะครับ อยู่ที่695โอ้โห เบาเกินไปไหมเนี่ย โอ้โหนี่ไม่ใช่โอ้โหว่าแรงนะโอ้โหว่าเบา เพิ่ม damage ไปอีกดิ ข้อเสียมันก็คือว่าโจมตีได้ระยะไกลอย่างเดียวนะครับระยะใกล้นี่โจมตีไม่โดนโอเคตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2087 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับสไปโนด้านหน้าตรงนู้นดีกว่าผมว่าน่าจะไหวอยู่ ค่าพลังที่ได้มานะครับมีเลือดแค่ 1020 เท่านั้นเองส่วน damage เมื่อกี้รู้สึกว่าประมาณ100กว่านะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจำผิดหรือเปล่าแล้วก็ทีนี้เพิ่ม speed ไปเลยครับ speed ตอนนี้อยู่ที่272โอเคไป ลุยกันเลยลุยกันเลย มันก็เจ๋งดีว่ะ อยู่ในเกณฑ์เท่เลยครับ สู้สไปโนได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ต้องลองต้องลอง ผมจะต้องทำการเก็บเลเวลให้มันสามารถสู้กับใจแกนตัวเมื่อกี้ได้ครับผม มันจะเป็นความหวังที่แบบลมๆแรงๆหรือเปล่าเนี่ยโจมตีโจมตีอุ้ยโดนกัดปิวเลยว่ะเฮ้ย ทำไมเราโดนกัดแล้วเราแบบไม่สามารถโจมตีได้วะเนี่ย งานงอกดิงานงอกดิงานนี้เดี๋ยว โอ้เสียเปรียบเขาว่ะ หนีก่อนหนีก่อน ลงน้ำลงน้ำเลื้อยลงน้ำเลื้อยลงน้ำโอเค ต้องลงน้ำหนี ลองโจมตีในน้ำดูดิ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า มีปัญหาในการสู้มากๆเลยครับ คือมันโจมตีเขาไม่ได้อะ ทำไปทำมานี่โดคิงเก่งกว่าเพื่อนเลยครับ เพิ่ม damage ไปอีกดิ damage ตอนนี้อยู่ที่ 1434 นะครับ ขอลองปะทะกับสไปโนอีกรอบนึง ถ้ารอบนี้ไม่ไหวก็ไม่สู้แล้วลองดูลองดู โจมตีไปโดนอยู่ เลือดออกไหม เลือดออกนะครับโอเค อย่าหนีอย่าหนี ต้อง damage ที่ 1,000 นะครับสู้ได้อยู่โจมตีเรียบร้อยครับโอเคโอ้ได้เพชรมาด้วย <laughs> อันนี้แหละที่ผมต้องการ เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะเลอค่าแล้วก็หายากนะครับแรสุดๆแทะเนื้อไม่ได้นี่หว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอารูปแบบการโจมตีนะมาจากตัวไหนเนี่ยตัวนี้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจอดอีวาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปผมต้องการเป็นโปเกบอลสีเขียวนะครับ อันนี้ก็ craft ง่ายหน่อยถือว่าไม่ยาก โอเคเรียบร้อยครับทีนี้ก็ เดี๋ยวเราจะพานะครับอีวากลับบ้านก่อน โอเคมากลับบ้านกัน จะได้ไปพัฒนานะครับหอกให้ถึงระดับสุดยอดกันไปเลย ผมมั่นใจเลยว่าหอกของผมนี่แรงแน่นอนตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านเลยครับบินมาแบบไกลมากๆเลยครับจากจุดตรงนั้นมาถึงจุดตรงนี้ เดี๋ยวต้องมาหาอะไรกินก่อนแล้วหิวเหลือเกิน ของกินก็ไม่ค่อยมี ได้เนื้อมา70น่าจะกินได้หลายวันอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ เดี๋ยวเข้ามาทำการอัปเกรดนะครับหอกของเรากันเลย อัปเกรดในนี้ ใส่เป็น Experience ไปก่อนจำนวน10อันนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอกของเรานั่นเอง แล้วก็ใช้เพชรนะครับผม ก่อนที่เราจะอัพนะครับ ความทนทานอยู่ที่40แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 100% นะครับอัปเกรดกันเลย โอเคเป็นไงบ้าง ความทนทานขึ้นมาเป็น162นะครับ damage ขึ้นมาเป็น118แรงขึ้นมาก็ประมาณ 18% นะครับ ไม่ถือว่าเยอะมาก แต่ก็น่าช่วยเราได้เยอะแหละโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ